ก่อนหน้านี้เราได้มีการนำเสนอกันไปเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเบอร์โทรศัพท์นะคะก็คือมีคนชอบเลขสวยมากจึงเกิดอาชีพใหม่อย่างเช่นนักวางเบอร์แต่ยังไงก็ตามกระแสนี้นะคะมันก็ต่อยอดกันไปรวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยนกันยกใหญ่จริงๆเปลี่ยนแล้วชีวิตดีขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นในเชิงของจิตวิทยาตลาดตรงนี้มีมูลค่าแค่ไหนติดตามกันได้ช่วงนี้ค่ะ ในช่วงเวลาหนึ่งเราจะเห็นกลุ่มคนบันเทิงมักจะนิยมเปลี่ยนชื่อเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองเปรียบเทียบกับเมื่อหลายสิบปีก่อนการเปลี่ยนชื่อของดาราหรือศิลปินนั้นอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ากลัวคนลืมชื่อบ้างกลัวคนสับสนบ้างหรือกลัวคนจำไม่ได้แต่พอมาวันนี้ยุคสมัยได้เปลี่ยนไปการเปลี่ยนชื่อของนักร้องดาราในบ้านเรานั้นกลายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เชื่อว่าจะเป็นการเสริมโง่เฮงไปในตัวบางก็ว่าพอเปลี่ยนชื่อก็มีงานมีเงินไหลเข้ามากันอย่างไม่ขาดสายบางก็เปลี่ยนชื่อใหม่เพราะถ้าใช้ชื่อเก่าจะไม่สะดุดหูบางก็เปลี่ยนใหม่เพื่อให้คนจำได้และสะดุดตาสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความคิดความเชื่อของแต่ละคนและเมื่อการเปลี่ยนชื่อนามสกุลที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกลายเป็นสิ่งที่เริ่มมีคนให้ความสำคัญก็ต้องศึกษากันให้ดีค่ะว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปจากอะไรใช้หลักการใดและเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด
นิยมเนี่ยถ้าพูดถึง 100% เนี่ยผมให้ 99% เลยครับ คนที่ดวงชะตาเนี่ยย่ำแย่ลงการเงินแย่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ด้วยดวงชะตาตัวเองแล้ว จะคิดว่าทำยังไงชีวิตถึงจะไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจุดแรกที่เขาคิดก็คือนอกจากดวงชะตาแล้วก็คือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็เสริมชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเขาถึงคิดถึงว่าการเปลี่ยนชื่อนามสกุลจะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้
ผู้รู้ในวงการทั้งที่เคยเปลี่ยนชื่อให้คนอื่นและเคยลองเปลี่ยนชื่อต่างก็มีความคิดว่าพลังทางด้านจิตวิทยาที่มองว่าได้จากการเปลี่ยนชื่อนั้นคือพลังที่สำคัญอยู่มากพอสมควรการที่เราเชื่อว่าชื่อใหม่ของเรานั้นเสริมดวงชีวิตเราให้ดีมันก็จะทำให้เรามีทัศนคติบวกเป็นตัวตั้งต้นและจากจุดเริ่มต้นแบบคิดบวกแล้วการต่อยอดเลยทำให้อะไรๆก็ดูดีมีกำลังใจไปมากกว่าครึ่งซึ่งโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นตามมา
คนที่ควรเปลี่ยนชื่อคือคนที่คิดว่าชีวิตตัวเองตอนนั้นย่ำแย่รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดีการงานก็ย่ำแย่การเงินก็ล้มละลายหรือติดติดขัดขัดชีวิตคู่ก็ไม่สมหวังถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราลองคิดใหม่ทำใหม่ดูลองเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ แย่ๆให้มันดีขึ้นมาบางคนใช้ชื่อเดิมแล้วเนี่ยย่ำแย่ล้มละลายเหมือนตัวอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเป็นนักธุรกิจเคยทำสินค้าส่งออกต่างประเทศแต่พอวันหนึ่งผมล้มละลายแล้วผมถามตัวเองว่าผมก็ถือว่ามีความสามารถนะครับแต่ทำไมผมถึงได้ล้มละลายหมดตัวอย่างนี้ผมจึงคิดจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใหม่ผมก็เลยถามคุณแม่ว่าผมอยากเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคุณแม่บอกเปลี่ยนแล้วดีเอาเลยผมก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็นบารมีนามสกุลธรรมบันดาลผมใส่เรื่องชื่อเสียงการเงินการงานขึ้นมาซึ่งชื่อนี้ส่งผลให้ผมเนี่ยจากคนที่ย่ำแย่ล้มละลายกลับมาจนตอนนี้มีออฟฟิศที่3นะครับจาก center 1เป็น center 2แล้วก็เป็น center 3ซึ่งเป็น ที่อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็จากคนที่ย่ำแย่กลับมามีเงินมีบ้านมีชื่อเสียงได้
การเปลี่ยนชื่ออาจจะมองได้ว่าเป็นฤกษ์ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันคือหลักให้เราตั้งมั่นที่จะแก้ไขหรือเอาชนะสิ่งที่เคยฉุดเราไว้ในอดีตนั่นก็คิดได้ถ้าคนเปลี่ยนชื่อเห็นและคิดได้แบบนี้แล้วการเปลี่ยนชื่อก็ย่อมจะสร้างความเจริญที่ดีให้กับผู้ที่เปลี่ยนเป็นแน่แท้
บางคนเปลี่ยนออกมาแล้วยังเจอปัญหาเพราะเขาใช้ศาสตร์แค่ศาสตร์เดียวแต่ของอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเนี่ยจะใช้ศาสตร์ทุกศาสตร์รวมทั้งนามศาสตร์ดวงดาวหรือ Search Star Name ที่หนังสือพิมพ์วอลสตรีทสัมภาษณ์ขึ้นหน้าหนึ่งนะครับว่า วิชาตัวนี้จะอิงกับหลักของดวงดาวเราอยากได้การเงินการงานความรักก็ใส่ลงไปในชื่อได้
อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนชื่อเองนั้นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ได้ หากผู้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง เพราะท้ายที่สุดตัวเราก็จะเป็นผลกระทำจากสิ่งที่เรากระทำ การเปลี่ยนชื่อไม่ว่าจะตำราไหนๆ ก็ไม่สามารถสร้างผลบุญได้ หากตัวเราไม่ได้สร้างจากการกระทำของตัวเราเอง การเปลี่ยนชื่อไม่สามารถจะลบล้างบาปได้ หากเรายังคิดไม่ดีและทำไม่ดี
อาชีพหมอดูเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้สูงแต่ สำหรับตัวอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเนี่ยราคาค่าครูต่างๆจะคิดราคาไม่แพงเพราะว่าผมอาศัยลูกค้าที่เขาลำบากเขาเป็นระดับรากหญ้าถ้าเราเป็นหมอดูแล้วเราต้องช่วยเหลือเขาเมื่อเราขึ้นมาได้แล้วเราต้องช่วยเหลือเขาและในทำนองเดียวกันแล้วเมื่อช่วยเหลือเขาแล้วเนี่ยตัวอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเองก็นำรายได้ส่วนหนึ่งในการทำงานในการดูหมอในการเปลี่ยนชื่อในการทำอุปกรณ์ฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยแก้ไขต่างๆเนี่ย ทำกองทุนบอร์ดช่วยบอร์ดหรือบอร์ดร่วมบุญนะครับกองทุนบอร์ดช่วยบอร์ดเนี่ยจะบริจาคไม้เท้านาฬิกาแว่นตาให้กับคนตาบอดทั่วประเทศ
ชื่อนั้นสำคัญไฉนบางคนก็เปลี่ยนให้ไพเราะเพราะพริ้งบางคนก็เปลี่ยนเพราะความเชื่อที่ว่ามีชื่อนี้ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเจ็บป่วยบ่อยจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่การเปลี่ยนชื่อก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ที่แน่ๆรายได้ของผู้รู้เรื่องศาสตร์ตัวอักษรศาสตร์การเปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าศาสตร์ตัวเลขเบอร์สวยเท่าไหร่เลยและทุกคนก็จะพูดให้สติในทำนองเดียวกันว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนชื่อแล้วเอาแต่หวังบุญบารมีจะเกิดขึ้นโดยไม่ทำอะไรนั่นก็คงไม่ถูกต่อให้เปลี่ยนกี่ร้อยชื่อคงไม่มีอะไรทำให้ดูดีขึ้นได้อยู่ดี
การเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูนะครับถึงแม้เปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วเนี่ยก็ต้องกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับใครที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านกลับไปดูแลท่านดีๆนะครับหาข้าวปลาอาหารให้ท่านทานนะครับให้ครบแล้วก็พาท่านไปเที่ยวพาท่านไปทำบุญตรงนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการที่ทำให้ชีวิตตัวเองดียิ่งขึ้นครับ
นั่นแหละค่ะเรื่องราวของธุรกิจเปลี่ยนชื่อนะคะซึ่งก็ถือว่ายังได้รับความนิยมอยู่อย่างมากกับความเชื่อของคนไทยนะคะยังไงก็ตามพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเราได้ความสบายใจกันแล้วก็ต่อยอดกันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากินเท่านั้นนะคะงานก็จะหลั่งไหลไหลมาเทมาค่ะแต่ว่าก็ต้องยึดมั่นในคุณภาพของเนื้องานด้วยค่ะ